อุ้ย โอ้โห ผมต้องเอาละอุ้ย โอ้โหเชื่อม โอ้โห รอดได้ไงวะ โคตรนัว
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You.
เอ้ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนฝั่งนู้นมีปืนคู่กี่คน สองปืนไกลคนหนึ่ง สามคนเฮ้ยปืนไกลคนหนึ่งผมเล่นสไนดีกว่าถ้างั้น <laughs> มาขอแก้มือสไนอีกรอบ <laughs> ประเด็นคือยิงนัดเดียวไม่ตายนั่นแหละแอลมังกร ระวังไวนะ เอตายเอ้ยเอเข้า โอ้โห แอลมังกรเอาอยู่ <laughs> หลังเอท้ายนะ โอ้โหไม่โดน เฮ้ยมาแล้วว่ะรอบนี้ยิงนัดเดียวตาย <laughs> โคตรไวครับผม เราเดาทางถูกกันเมื่อกี้แบบ เขาบวกไวแน่นอนเลยปืนคู่เยอะ อุ้ย เฮ้ยหน้าเอลโดนระเบิดสวย อุ้ย โอ้โห เกิน แล้วจังหวะไฮไลท์ซ้ำหัวของเด็กท็อปครับเฮ้ <laughs> บอบเอาเกิน โอ้โห มุมเดิม เนี่ยถ้ายิงนัดเดียวตายเล่นสไนมันมากจริง แบบบวกบูได้อะ โอ้โหมันต้องแบบนี้ <laughs> โดนเฉย เอาวะเอ้ยขอบคุณมากครับสไนด์สายบูครับวันนี้ ดันอย่างเดียว <laughs> โคตรมันอะบอแบบเนี้ย เออมันเนี่ยดาวทาวมันต้องแบบวิ่งบวกกันอะ ถึงมันนะผมว่านะ เอไว เฮ้ยมันจะเอไวนะ ระวังหลังเอผมไม่เช็คอะ
มันไปหน้ายาว
เฮ้ยเอเข้าโอ้โห ล่าสุดอยู่ในเอตอนเนี้ย เฮ้ยโทษโหเหลี่ยมดีนะดูดิ เฮ้ยใครแบบคิดว่ามานั่งอยู่ตรงนี้ เล่นมุมดีมากอะ เอาจริงปืนคู่เขายิงแรงมากเลยนะพวกนู้น
ลองเราเยอะ ยาวเยอะ
B B B B
ใช่ยาวเยอะ
ยาวเยอะยาวเยอะ
ยาวเดิน
เฮ้ยยาวเข้า
เข้าหลุมไปแล้วสองตัวเข้าหลุมไปสอง
หลุมสองตัว กองสี่กองสี่ข้างบน หลุมหลุมหลุมเฮ้ยสองตัวนะ โอ้โหแล้วผมสไนเขาใส่
ยิงเกือบไม่โดน
ตายหมด
<laughs> เล่นจนลืมว่านึกว่าตัวเองเล่นปืนกล ดีนะยิงนัดเดียวตายไม่เหมือนตาที่แล้วโอ้โหผมยิงนัดเดียวยิงใครไม่ตายเลย โดนเละเลย ต้องเล่นแบบก็ขอโนเกาะ 20อ่ะเอ้า
อุ้ยหน้า L สองตัวหน้า L สองตัว
อุ้ย L เข้า ใน L ใน L โอ้โหนัดเดียวตายแบบนี้สิ
กองกองกอง
โอ้โห ดูเขายิงเลย โคตรโหด
All right, let's
มีใหญ่เขาได้ยิงก่อนนะโคตรแม่นเลย เอาแล้วไง เอเชื่อมไปเชื่อม เฮ้ยตายเหมือนจะเอไวว่ะ คาเฟ่คาเฟ่ เคาน์เตอร์คาเฟ่เอ โอ้ผมต้องเอาแล้วอุ๊ย โอ้โห
เชื่อมกับหน้า L
เฮ้ยอยู่ผมอยู่ผม เชื่อมเชื่อม โอ้โห รอดได้ไงวะ โคตรนัว เฮ้ยสไนสายบูจริงเหรอ โหพอเล่นสไนนัดเดียวตายแล้วรู้สึกว่าการวอลด้วยสไนนี่มันขึ้นเยอะเลย เป็นการวอลด้านดาวเทาที่รู้สึกว่ามัน ในรอบหลายๆเกมของเรานะในการเล่นด้านดาวเทา <laughs> วิ่งใส่กันอย่างเดียว เชื่อมไม่ตัด เฮ้ยเพื่อนอยู่บนบ้านอยู่เลยครับเดี๋ยว เฮ้ยปืนไกลยูบี กองสี่กองสี่ เฮ้ยเอาบีไหมปืนไกลตัวเดียว สวยบีได้บีได้
อยู่ไหน
เฮ้แล้วยูฟ้าเปิดบี ผมวางเบียร์
Bomb has been planted.
โน
เพื่อนพี่เพื่อนอยู่
ลองแอล
เสียอ๋อเพื่อนห้องไม้ L L ขึ้น
ให้เดินแล้วสัตว์เลยปะไม่ใช่เพื่อน
L ตาย เฮ้ยใต้ไม้ โอ้โห
เข้ามา อะไร
เฮ้ยหันมาเช็คด้วย
ปืนแรงมากนัดเดียวบ้าบอ
เออหันขวาไปเลย
ปืนแรงมาก ใช่ <laughs> ปืนคู่ฝั่งเขายิงโคตรโหด เชื่อไม่ตัด เล่นเหมือนเดิมได้นะแบบน่าจะปืนคู่ L ตัวหนึ่งป่ะแล้วก็ปืนไกลใน B สวยเฮ้ย L ตัวเดียว B ได้เอาไหมเอา B ไหม เอาไม่มี L เหรอ เฮ้ยหลุม เฮ้ย โอ้โหขอบครับปืนไกลยังไม่ตายด้วย
เอ้ยหน้าเอลตัวท้ายระวัง
ผมลืมปืนไกลตายแล้วโอ้โห
ได้
ตกใจ
ต้องขึ้น
Bomb has been planted.
โหแล้วเราวิ่งนำปืนกลมาด้วยเกือบตาย
เออ ไหวเหี้ย
สวยครับผม เมื่อกี้ตกใจ <laughs> เอาวะ
All right, let's move out.
ทำให้ผมต้องเสียไว้
เชื่อมไม่ตัดครับ
เปิดเสียงร้อนแล้ว ไม่
บีได้นะเหมือนเดิมผมว่า
เฮ้ย เขียวเก๋ แถบกูเม็ดเดียว
วางหลุมนะเฮ้ยตอนนี้ปืนไกลไม่มีอะในบี
อยู่หลังเอตัว
เฮ้ยมีที่วาง <laughs> โทษโทษโทษสวยครับ อุ้ย
วางเอผมวางเอผมวางเอ
โอเคโอเค UB UB ลง L ไป
ระวังเอ
เฮ้ย U L U L วางเลยผมรอให้
เหลือ7เอ้ยเหลือ3 7
Bomb has been planted.
ระวังลงกลางไปนะ ยังอยู่อยู่อยู่
ซ้าย
ลงไม้ไปแล้ว
ต้องดันใต้ไหม ใต้นะ
มาแล้ว
เกือบ <laughs> เกือบไม่โดนอยู่ โอ้โห เกือบไปครับ
All right, let's move out.
<laughs> มันนะอะไรนัดเดียวตายแล้ว วิ่งผิวเลยเอามังกรด้วย ในดาวเทามันต้องวิ่งบวกอันนี้ครับถึงจะมัน <laughs> ด้านมันกว้างนะ
หน้าเอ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 ทาง
ผมล็อกกล้องสี่แอร์ไป เฮ้ยสวย
โอ้โห
บีตัวเดียวบีตัวเดียว
อยู่ไหม
ห้องไม้ห้องไม้
ตั้งไฟผมเม็ดเดียว
มาแล้ววิ่งแล้ว L วิ่งอย่างเดียวครับ
ได้เอตัว
ผมวางให้ UL ล่าสุด
ตั้งตัวนึงแล้ว
ขยะเอตัวนึงขยะหลังขยะเลยมีเยอะถัง
Bomb has been planted.
ลงไปยาวนะไปยาวได้นะ
Headshot.
โอ้โห ล่าสุด L ตัวเนี้ยลง L ไปเฮ้ยอยู่
โดน
แล้วยิงไม่โดน
มาดิ
สวยครับผมโอ้โห <laughs> ชุลมุนมาก เอาเรื่องครับผมซีสวยแล้ว เฮ้ยเป็นเล่นไป ยาวดันปะ เดี๋ยวพี่เอ้ยระเบิดตัวเอง เดี๋ยวเช็คห้องไกลให้ เฮ้ยยังไม่กลับยังไม่กลับรถยาวรถยาว
ไป
เฮ้ยยังอยู่นะยังไม่กลับนะ หลังรถซ้ายซ้าย ไปแล้วครับจังหวะนี้
ไม่ได้
ไปแล้ว เอาเลยเอาเลยที่วางเอ้ยกล้องหนึ่งปะ สวยโอ้โห
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ที่วางที่ถังขยะเขียวหน้าเอ
Bomb has been planted.
เอาไว้เอาไว้วินท้ายครับผิดวิน
เอ๊ะ
โหนายเอหวานหวานเลยดิบ๊อบ
เอายิงมันดิบ๊อบออกมา
ไม่ขึ้น
มาเต็มเลยหลังประตูยังอยู่ โอ้
หวานหวาน <laughs> เราจังหวะหวานหวานสวยละ ล็อกขาดครับจังหวะนี้
สายต่ำ ไม้
เอาละเอ๊ะ
ไม่น่ามีปัญหานะตอนที่เฮ้ยไม่โดน
Double kill.
เกือบ <laughs> โอ้ อันตรายแต่ละช็อต ให้เพื่อน เสียว
Red team win.
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.